มา ทุนโช มา ลูกมา มาให้ดูให้ชมหน่อยลูกมา หน้าเขานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ มาเปิดตัว มาแนะนำนะครับ มาขอแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ จากคอกเล็กๆนะครับ ของคอกควายนะครับ ไตเติ้ลชาแนลนะครับผม ก็เริ่มจากควายนะครับ ต้นทุนเรามันน้อยเนาะ พูดง่ายๆนะครับผม เราก็ต้องซื้อแบบตัวเล็กมาเลี้ยงก่อนนะครับ แต่ว่าสายเลือดนะครับ ชัดเจน สายเลือดชัดเจน มันย่อมไม่เสียเวลานะครับผม เพื่อที่จะเอามาพัฒนาต่อไปนะครับ เก็บรักษาต่อไปนะครับ เอาแนะนำนะครับ แนะนำเอาเจ้าทุนโชนะครับ จะเป็นสายเลือดนะครับ ของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งสายนี้ก็น่าเก็บนะครับ สายนี้น่าเก็บมาก คือลักษณะโครงสร้างหน้าเขานะครับ มาดี กระดูกโครงสร้างมาดีนะครับ ช่วงมาดี กระดูกโครงสร้างดีมากเลย อันนี้นะครับ ไม่ยืดเยื้อนะครับผม ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นชั้นเหลนนะ ชั้นเหลนเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนะครับผม เนี่ย ซึ่งมันมีพ่อเขานะครับ พ่อเขาก็คือเจ้าแท่งทองเอกนะครับ ท่านไหนที่สามารถเข้าดูได้นะครับ เสิร์ชดูเจ้าแท่งทองเอกนะครับ ลูกของเจ้าหนุ่มกำนันยูนนะครับ พ่อเขาก็จะเป็นชั้นหลานของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนะครับ แต่จะเป็นลูกของเจ้าหนุ่มกำนันยูนนะครับ ลูกเจ้าหนุ่มกำนันยูนนั้นก็จะเป็นลูกของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ด ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเจ้าทุนโชนี้นะครับ เอาได้ง่ายๆเลยก็คือจะเป็นชั้นเหลน ชั้นเหลนของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนะครับ คือสายเลือดนะครับ พันธุกรรมสายเลือดนะครับ ชัดเจนนะครับผม นี่คือผมซื้อมาจากดาบเชษฐ์นะครับ อยู่เก้าเลี้ยวนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างดี อัตลักษณ์ควายไทยได้นะครับผม แล้วก็เล็กๆนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ 8-9 เดือนนะ 8-9 เดือนนั้นนะครับ ช่วงนั้นจะมีแต่โครงสร้าง พุงจะโตนะครับ ท้องจะโต พุงจะโต ท้องป่องนะครับ ท้องป่องนะครับ ช่วงเล็กเนี่ย พันธุกรรมนี้นะครับ ควายสายเลือดสายนี้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ ตอนเด็กๆ 6 7 8 เดือนนะครับ ท้องเขาจะป่อง ดูเหมือน ดูพูดง่ายๆ ดูไม่สวยนะครับผม พอประมาณ 11 เดือนขึ้นไป 11 ส่วนอายุตอนนี้น้องทุนโชนะครับ ทุนโชเนี่ยก็ตอนนี้ 12 เดือนนะครับ 12 เดือน 13 เดือนน่าจะได้นะครับ จะชนขวบนะครับผม ความสูงอยู่ที่ 125นะครับ สูง125นะครับลักษณะเด่นที่ผมซื้อมานะครับตัวนี้มีลักษณะเด่นก็คือกระดูกโครงสร้างแข้งขามาดีเนี่ยนะครับแล้วก็หน้าเขาเปิดสวยนะกระบาลใหญ่กระบาลกว้าง แล้วก็อัตลักษณ์ควายไทยได้หมดเลย นี่นะครับ อ่องได้หมดนะครับแข้งขาใหญ่ มาดีมาก แล้วก็ เนี่ยขนน้ำขนนะครับก็สวยนะครับเหลืองสวยดีนะครับผมแล้วก็ เนี่ยหน้าตาหล่อเหลานะครับหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ที่ผมมองนะไอตัวนี้น่าจะใหญ่ นะครับเพราะว่าสายเลือดพันธุกรรมนะเขาเด่นชัด นะครับส่วนแม่เขาก็จะเป็นสายอุทัยดั้งเดิมแม่สวยนะครับของดาบเชษ สูง140บวกนะครับส่วนเจ้าแท่งทองเอกนั้นนะครับส่วนพ่อเขาแท่งทองเอกก็จะสูงอยู่ประมาณ160บวกนะครับ160บวก ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับยังไม่ชัดเจนประมาณ160ขึ้นนะครับ165หรือประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่ว่า เคยดูนะครับช่อง มงคลชัยชาแนลนะครับผมที่เขาไปถ่ายอยู่ฟาร์มดาบเชษนะครับผมจะได้เห็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ชั้นนำนะครับสายเจ้าหนุ่มนะครับจะเป็นแท่งทองเอกนั่นแหละครับผม ใหญ่โครงสร้างใหญ่หน้าเขาใหญ่ นะครับเนี่ยอันนี้ คือเจ้าทุนโชจะเป็นลูกเจ้าแท่งทองเอกนะครับจากสูงจากแม่สายอุทัยดั้งเดิมแม่สวยก็140อ่ะโอเค นะครับผมอย่าลืมนะครับติดตาม นะครับเจ้าทุนโชนะครับอยู่ใน คอกเล็กๆของ ไตเติ้ลชาแนลนะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะนำมาต่อยอด นะครับเป็นเพศผู้นะครับผม คอยดูว่าอายุ2 ปี 3 ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมนี่แล้วก็ ตัวนี้นะครับลักษณะเด่นก็คือใบหูใหญ่ หน้าเขาใหญ่ แข้งขากระดูกโครงสร้างดี นะครับอัตลักษณ์ได้นะครับอัตลักษณ์ก็มาดี นี่นะครับก็ นี่ท้องเขาจะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าจะเปรียบแบบสายเพชรอุดรสายอีสานนะครับถ้าเราจะไปประกวดนะครับ คงไปประกวดไม่ได้นะสายนี้นะครับสาย เราต้องเอาไปพัฒนานะครับใส่แม่สายอุดรสายอะไรประมาณนี้นะครับสายเจ้าเนื้อเพราะว่าสายนี้จะนำ โครงสร้าง นะครับกระดูกโครงสร้างดี อย่าลืมติดตามนะครับท่านไหนที่ติดตาม Title Channel อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับให้ Title Channel ด้วยนะครับผม นี่จะอัปเดตนะครับแต่ละตัวให้ดูนะครับเนี่ยฝากคอกได้น้อยด้วยนะครับผมก็กำลังจะพัฒนา นะครับ ไปทีละก้าวนะครับ ผมกินข้าวก็ทีละคำนะ นี่ ซื้อมาไม่แพงครับตัวนี้นะครับ ซื้อมาไม่แพงเลยนะครับ แต่ว่าคุ้มค่านะครับ เกินคำว่าคุ้มเลยนะครับ เกินคำว่าคุ้ม ซื้อมาด้วยราคาแบบเบามากนะผมไม่ขอบอกราคานะครับ แต่ว่าถือว่านับเป็นความโชคดีของไตเติ้ลชาแนลนะครับ ที่ได้นำเขาเข้ามานะครับ เพราะว่าควายตัวนี้ดูแล้วนะครับผม 160 บวกนะครับ ท่านไหนที่อยากจะเห็นความเจริญโตนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับผมส่วนแม่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับว่าไตเติ้ลชาแนลซื้อมาเท่าไหร่แม่นี้นะครับ สูง 140 นะครับ 140 บวกว่าซื้อมากี่หมื่นไม่ต้องมาพูดเรื่องแสนเลยนะครับผมว่าซื้อมาเท่าไหร่แม่ลูกเลยนะ ให้ลูกแบบสวยมากดอกเขาใหญ่ๆนะครับ เป็นสายอุทัยไล่ทุ่ง สายอุทัยดั้งเดิม แต่ได้มายังไงทำไมได้มาราคาถูกนะครับอย่าลืมติดตามนะครับผมแม่นี้นะครับ ผมว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าทุนโชว์ครับผมสวัสดีครับ